วันนี้น่าจะ เป็น รับปิดระบบนะครับ ลูกค้านัดเข้ามานะฮะเมื่อกลางวัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โค้ดตัวร้ายตัวเดิมนะครับ P หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะครับ ปัญหาเรื่องไฟ i-Eloop โชว์นะครับผม ก็เดี๋ยวเฮียจัดการให้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนเคลียร์ ดี ที ซี นะครับ เคลียร์โค้ดออกนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เราเคลียร์โค้ดส่วนตรงนั้นออกไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับ เรียบร้อย อ๋อเฮียจะลองไปทำการ ลองรถนะครับผมก็ในส่วนนี้เราก็จะมาเช็คดูด้วยว่าในส่วนของ ระบบเนี่ยถูกปิดไปหมดหรือยังนะครับ ในส่วน i-Stop ถูกปิดหมดแล้วนะครับ รอบที่ต้องการการชาร์จไฟ สิบสามจุดหกจุดเจ็ด กว่านะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเฮียไปลองรถเลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็วิ่งเนียนปกติเลยครับ ไฟชาร์จเสถียรขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเตรียมส่งรถกันเลย หากใครก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด สาม หก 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 ห้า นะครับผมที่เฮียใหญ่ยางยนต์สุรินทร์ครับ ขอบคุณครับ